ไปที่พรรคนี้กันบ้างค่ะแม่ค้าก็ตะโกนลั่นตลาดเหมือนกันค่ะคุณเศรษฐากับคุณโอ๊คนะคะผู้สมัครสสนะคะบุกตลาดสดใจกลางเมืองขอนแก่นค่ะขอคะแนนเลือกพรรคเพื่อไทยทั้งพรรคนะคะก็ไปดูบรรยากาศกันนะคะเป็นยังไงบ้างนะคะ
อืม ครับ ครับ ครับก็วันนี้ครับที่ตลาดบางลำพูฮะและตลาดสดขอนแก่นครับซึ่งตั้งอยู่ที่ริมถนนหน้าเมืองและกลางเมืองเขตเทศบาลนครขอนแก่นครับคุณเศรษฐาทวีสินฮะประธานที่ปรึกษาหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทยครับหรือแล้วก็ในฐานะแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีครับพร้อมด้วยนายพานทองแท้ชินวัตรครับที่ปรึกษาศูนย์ปฏิบัติการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรครับของพรรคเพื่อไทยครับและก็รวมถึงแกนนำของพรรคเพื่อไทยภาคอีสานนะมีการลงพื้นที่หาเสียงกับพ่อค้าแม่ค้าและประชาชนชาวขอนแก่นครับที่มาจับจ่ายเลือกซื้อสินค้าท่ามกลางการต้อนรับอย่างอบอุ่นครับโดยพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยต่างพากันส่งเสียงเชียร์ให้นายเศรษฐาครับได้รับชัยชนะและเป็นนายกคนต่อไปครับรวมถึงจะเลือกผู้สมัครของพรรคเพื่อไทยและเลือกพรรคเพื่อไทยทั้ง2บัตรเลือกตั้งด้วยครับทำให้นายเศรษฐาและแกนนำพรรคเพื่อไทยที่ลงพื้นที่เนี่ยต่างยิ้มกันแก้มปริเลยฮะ
ค่ะก็อย่างที่เห็นในภาพเลย
และก็ใช่และก็กล่าวขอบคุณชาวขอนแก่นครับที่ให้กำลังใจและให้การสนับสนุนพรรคเพื่อไทยในการเลือกตั้งในครั้งนี้ครับ
ค่ะก็ผู้สื่อข่าวก็รายงานมานะคะว่าตลอดทั้งช่วงของการหาเสียงที่ตลาดบางลำพูแล้วก็ตลาดสดขอนแก่นค่ะอย่างที่เห็นเลยพ่อค้าแม่ค้าที่มาเลือกซื้อสินค้าก็ร้องเชียร์พรรคเพื่อไทยแล้วก็เรียกชื่อนายกเศรษฐากันตลอดเลยค่ะ
ครับ โอ้โห
พร้อมทั้งมาขอถ่ายรูปด้วยนะมีแฟนคลับนะคะขอถ่ายภาพกับแคนดิเดตนายกของพรรคแล้วก็คณะทำงานพรรคเพื่อไทยกันทั้งตลาดค่ะ
ครับ ครับ
สนามเลือกตั้งนี้พรรคเพื่อไทยก็มั่นใจค่ะว่าจะได้สสยกจังหวัด
ครับ
รวมถึงได้คะแนนเลือกพรรคแบบถล่มทลายอย่างที่เคยทำเอาไว้นั่นเอง
อืม ซึ่งก็ต้องติดตามเพราะว่าอย่างขอนแก่นเขตหนึ่งที่ผ่านมาเนี่ยก็แพ้ให้กับอนาคตใหม่ไปเพราะว่ามันอยู่ในเขตมหาลัยขอนแก่นนะฮะซึ่งก็ต้องดูว่าครั้งนี้เนี่ยพรรคเพื่อไทยจะดึงสสกลับมาได้หรือเปล่านะครับในเขตนั้นนะครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ